สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับงวดประจำวันที่ห้านะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะเป็นลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับพี่ๆก็แนวทางช่วงนี้ก็ เดินแบบสะดุดนะครับเนาะบางวันก็มาบางวันก็ไม่มานะครับพี่ๆก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับชื่นชอบนะครับในรอบไหนยังไงแล้วค่อยตามนะครับเนาะไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับเพราะว่าผมก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับไม่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางตัวเลขเขาจะมาตัวไหนนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็วุ่นวายหลายเรื่องนะครับพี่ๆเนาะทั้งในกลุ่มด้วยเมื่อวานนี้ก็มีคนป่วนนะครับป่วนในกลุ่มนะครับ ก็มีวางลิงก์เว็บหวยด้วยนะครับเว็บพนันนะครับเนาะก็ เราก็ห้ามไม่ได้นะครับพี่ๆแต่บางทีเขาก็เหมือนมาหาผลประโยชน์จากกลุ่มเรานะครับพี่ๆเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับพี่ๆเนาะผมก็แนวทางก็ให้ฟรีนะครับกลุ่มก็ก็ให้ฟรีนะครับเนาะก็ยังมาก่อกวนเราเราก็ไม่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับพี่ๆเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม สำหรับนะครับพี่ๆแนวทางเมื่อวานนี้เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆก่อนนะครับพี่ๆ หวยลาวสตาร์นะครับผมให้วิ่งหกรูดสองไปนะครับ สามตัวหก สาม หนึ่งกับสาม สามนะครับมาเบิ้ลอีกแล้วเนาะสามบนล่างเลยนะครับหกก็ไปอยู่หน้าซะงั้นนะครับพี่ๆ ก็รอบนี้ก็หลุดไปนะครับผมส่วนในรอบลาวสตาร์ vip ให้สามกับเก้านะครับผลที่ออกสอง สี่ สองกับหก หนึ่งนะครับพี่ๆอันนี้ก็อันนี้ก็หลุดนะครับเราให้หก หนึ่งเนาะมาให้เก้า หนึ่งมา หก หนึ่งนะครับพี่ๆอันนี้ให้สาม สี่เข้ามาสี่ สองนะครับก็ ผิดไปนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษด้วยแนวทางเหมือนจะสลับกันด้วยนะครับเนาะ แนวทางเหมือนจะสลับกันด้วยนะครับสองเข้ามาอยู่ทางนี้สาม หนึ่งเข้ามาอยู่ทางนี้นะครับผม ก็แนวทางก็อย่างที่บอกนะครับก็ช่วงนี้เดินไม่ค่อยดีเลยลาวสตาร์เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมก็ฝากขอฝากบ้านนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเนาะพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม วันนี้นะครับผมผม ได้นะครับลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ผมได้สายวิ่ง สายวิ่งนี่ผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขหกนะครับผม ให้ไปที่เลขหกนะครับหกหนึ่ง หกสามนะครับ หกหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หกนะครับพี่พี่เม็ดเดียวผมให้ไปที่ศูนย์หกหกนะครับเนาะเมื่อวานนี้สามสามวันนี้ก็อาจจะหกหกก็ได้นะครับก็ชอบเลขเบิ้ลนะครับใครใดชื่นชอบก็ตามได้นะครับผม นี่เลยนะครับผม ส่วนลาวสตาร์ vip นะครับลาวสตาร์ vip ผมได้สายวิ่งนะครับสายวิ่งผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม ให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่เจ็ดหนึ่งสี่นะครับ อันนี้ลาวสตาร์ vip นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสลับแนวทางนะครับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับชื่นชอบรอบไหนนะครับลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับหรือว่าเอาแนวทางผมไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นแอดท่านอื่นได้นะครับเนาะก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ